ครับ
เมษาหน้าหนาว ไม่ใช่แค่พื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะที่อากาศลดลงค่ะและแต่ว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะสภาพอากาศก็แปรปรวนเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันเลยจะให้ดูเลยนะคะว่าสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรรวมทั้งแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เริ่มต้นที่นี่ก่อนเลยนะคะตลอดทั้งวันที่ผ่านมากรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมีฝนโปรยลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะสลับกับการมีลมทำให้อากาศเย็นลงนะคะนอกจากนี้นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์สมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะระบุบอกว่าอากาศที่เย็นลงในไทยแบบวูบวาบแบบนี้เป็นผลจากภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่า climate change ที่เกิดจากอุณหภูมิภายในขั้วโลกทั้งสองเกิดอากาศหนาวน้อยลงในบางจุดหรือบางจุดค่ะมีไออุ่นนอกพื้นที่มาแทรกทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายทำให้กระแสลมที่เคยพัดวนทวนเข็มด้วยความเร็วเฉลี่ย ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ปกติจะหมุนพัดที่ความสูง สิบ กิโลเมตรจากพื้นดินรอบเขตขั้วโลกนับล้านปีเกิดสะดุดนะคะก็หมายความว่าอากาศเย็นแบบนี้คุณผู้ชมเห็นจากภาพนะภาพซ้ายเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น jet stream เป็นกระแสลมที่หมุนเวียนรักษาอุณหภูมิไว้นะคะทีนี้
ครับ
jet stream เนี่ยมันอ่อนกำลังลงพออ่อนกำลังลงปั๊บเนี่ยอากาศอุ่นเข้าไปแทนที่อากาศเย็นก็ค่อยๆกระจายไป
กระจายออกมานี่แบบนี้
ใช่กระจายออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะคะว่าทำไมถึงเส้นศูนย์สูตรก็สามารถที่จะ สัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะประเด็นอากาศหนาวในช่วงหน้าร้อนอย่างเดือนเมษายนค่ะก็ทำให้ชาวโซเชียลถึงขั้นแห่ติดแฮชแท็กเมษาหน้าหนาวจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในบ้านเรานะคะนี่แฮชแท็กนี้เมษาหน้าหนาวค่ะคุณผู้ชม
อืม ครับหนาวขนาดไหนต้องไปดูที่มุกดาหารครับเช้าวันนี้เนี่ยเหลือแค่สิบหกองศานะครับ
อืม
สภาพแบบนี้ทำให้ชาวบ้านหลายคนเอาเสื้อหนาวงัดออกมาจากตู้เลยมาปัดฝุ่นสะบัดฝุ่นกันใหม่ใส่กันอีกทีนะครับ หน้าหนาวตอนเดือนเมษายนหลายคนบอกว่าโอ้โหแปลกมากเป็นเรื่องผิดปกติไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ผู้สูงอายุบางคนในหมู่บ้านเนี่ยถึงขั้นต้องมานั่งตากแดดกันเลยนะออกมาขยับแข้งขยับขากันหน่อยแล้วก็พูดเหมือนกันว่าหนาวเดือนเมษาเนี่ยไม่เคยเห็นจริงๆ
ค่ะ อืม
เช่นเดียวกับที่จังหวัดเลยครับแม่ค้าตลาดสดเทศบาลเมืองเลยต้องใช้เตาไฟฟ้ามาสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยหนาวมากเหลือแค่
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียสแล้วลองคิดดูสิครับว่าพ่อค้าแม่ขายที่ต้องมาตั้งร้านกันอ่ะตอนเช้ามืดอ่ะมันจะหนาวขนาดไหนบางคนต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่สองชั้นเลยนะครับ
อู้ ค่ะ ค่ะ อืมคืออุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันแบบนี้นะคะเขามีชื่อด้วยนะชื่อว่าปรากฏการณ์ Polar Vortex ค่ะคุณผู้ชมทีนี้ทางฝากฝั่งของกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงสลับกับมีลมแรงโดยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงที่ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองอยู่บางพื้นที่ ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคตะวันออก แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะ ช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับเย็นสบายแบบนี้หลายคนชอบแต่ที่ยิ้มไม่ออกคือคนอังกฤษนะครับเพราะตอนนี้เจอกับสภาพการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงและสภาพอากาศที่มันแปรปรวนเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะเส้นทางไปท่าเรือในเมืองโดเวอร์ทางตะวันออกเฉียงใต้เพื่อข้ามช่องแคบอังกฤษรถติดยาวแบบนี้ครับบางคนก็บอกว่าติดอยู่ในรถมานานกว่าสามสิบหกชั่วโมงแล้วโอ้โหนัดหมายต่างๆต้องยกยกเลิกไปหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนบอกว่าต้องส่งลูกไปเรียนตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ความโกลาหลนี้ทำให้รถยนต์หลายคันจอดนิ่งสนิทนะครับชั่วโมงนึงเนี่ยขยับไปได้แค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
ค่ะ
สภาพอากาศที่แปรปรวนฉับพลันแบบนี้พอเป็นประจวบเหมาะกับเทศกาลอีสเตอร์ที่มักจะมีนักท่องเที่ยวการจราจรก็ยิ่งติดหนักเข้าไปใหญ่ครับ
ค่ะ อืม